โกรธคือโง่
โมโหคือบ้า
โมโหคือบ้า
หมู่ห้าห้าห้า
แต่คุณทำได้ เออ
อ้าวไม่เล่นละโอ้อะไรวะ
โกรธคือโง่
เอ้ย แป๊บนึงโก้
ว่า
เอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นอยู่อะมันหายไปไหนวะ เอ้ยเมื่อกี้มันขึ้นว่าพวกกู stream กันอยู่อะ ไหนวะ
มันหมายความว่าอะไรอีก ทำอะไรลงไป
อ้าวไม่เล่นละโอ้อะไรวะ โอเค stream แล้วโก้ let's go
หมายความว่าอะไร
วู้ เรา stream แล้ว
ไม่ไม่มึงเริ่ม stream ตั้งแต่ตอน
เมื่อกี้นี้
อ๋อโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ได้ได้ได้
<laughs> กลัวอะไรวะกลัวทำไม ไม่เห็นต้องกลัวอะไรเลย
โกรธคือโง่
โอ้โหคือบ้า ส่วนนิก อ่า <laughs> โดนแน่ๆเหลืองเลยไอ้เหี้ย เหลืองแน่
โกรธคือโง่โมโหคือบ้าแต่ถ้าคุณสูบยาม่าเอ้ยยาม่าคือเหี้ย
ๆอะไรคือยำฮะ
มินาซั
อะไรของมึงเนี่ย
งโคนิจิวะ
ที่ว่า อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวส่งให้เดี๋ยวกูส่งให้เพื่อนกู
Hi
โอ้ยเสียงมึงดังจังวะแป๊บนึงกูขอเช็คในนี่กันดูด้วยไอ้เหี้ยไม่ได้
everybody
stream โคตรนานเลยสัส
อืม ว้า
<laughs> อย่างนี้ โอเคมา มาคุยเรื่องเกมกันดีกว่าครับคุณโก้ครับมาเรามีอะไรให้คุยไหมครับ
คุย คุยเรื่องเกม แล้วเดี๋ยว อันนี้คือไลฟ์เปิดแล้วได้ไหม
เปิดแล้วเออเดี๋ยวกูพวกกูลุยกันแล้วเนี่ย
แล้วคุณ แล้วคือไม่ทักทายคนดูไม่อะไรเลย
ไม่ต้องทักไม่ต้องทักช่างแม่ง คนดูอยากดูก็ดูไม่อยากดูก็ออกไปออกไปไอ้ละ
เออ เนี่ยมึงทำตัวอย่างเงี้ยช่องเลยไม่ตก
ไม่ใช่ของกู วิธีกู
กูไม่อยากกูไม่อยากให้ช่องมันโตหน่อยเหรอ
ไม่ไม่ไม่อยากช่องมันโตไม่อยากไม่อยาก
เออมันเดี๋ยวมันจะโตอย่างเดียวนะ
เฮ้ยทำไมอะผิดเหรอออกไปออกไปไอ้ละ
เดี๋ยวมัน เดี๋ยวเดี๋ยวมันจะมีแค่ติดคุกกับหัวโต
โอ้ อะไรวะ
สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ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 
ผมมีช่องแล้วครับผมชื่อ ผมมีช่องแล้วครับชื่อซิโก้ครับ
อะแม่งหาแดกกันอย่างนี้เลยนะ
หลังจากเกาะเป็นปิง เกาะเป็นปิงมานาน
มึงมึงเกาะกูมา2 ปีแล้วไอ้ชิบหาย
<laughs> สวัสดีครับสวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับจริงๆก็จริงมีช่องอยู่แล้วล่ะมีช่องอยู่แล้วล่ะแต่ ไม่ขาย แต่ตอนนี้ขอขายหน่อยไม่มีจะกินละ
เออ ไม่มีจะแดกไหม ไม่มีจะแดก ไปพ่อแดก
<laughs> เฮ้ยผมยังหาพ่อผมไม่เจอ
เจ้าโคตรชอบอะแม่งเป็นคลิปแบบไอ้นี่เว้ยแล้วแบบว่าอะไรวะไปให้พ่อมึงแดกเอ้ยนะไม่มีจะแดกไปให้พ่อมึงแดก
<laughs>
เย้ กูจะรู้เหรอไอ้สัตว์
อันนี้ไม่ได้มีสไลด์ไม่ได้มีอะไรไม่ได้มีเหี้ยอะไรเลยคือแค่แบบ
แป๊บนึงนะทำไมมันขึ้นว่า bitrate ทำไมมันขึ้นว่า bitrate กู
หมายความว่าอะไร
ต่ำกว่าปกติวะเออนี่ไง เอออะไรวะ
เออในคลิป ใช่ไหมพี่คลิปนี้ไม่มีสไลด์ไม่มีเหี้ยอะไรเลยด้วย
stream นี้คือ stream ขี้หมาแห้งนะครับก็คือเลื่อยเปื่อยนะครับเราจะแซมแลมกันไปเรื่อยๆนะครับผม
อืม ดีนะดีนะดีนะ
อ่าเรื่องเกมเอาแบบตาม topic ของเราในวันนี้เลยนะครับ เกมในอนาคต
เรื่อง
เกมในอนาคตมีเกมไหนที่คุณอยากเล่นในอนาคตไหมครับ
เอ่อ ตอนมันชื่ออะไรนะไอ้ที่มันเลี้ยงเด็กอ่ะ
เด็ก ฮะ
เออมีเด็กแล้วแอคชั่นอ่ะเออแฟนวาตา
อ๋อแพล็กมาต้าเหรอ
<laughs> เกมเลี้ยงเด็ก
อะมันก็เลี้ยงเด็กอะเขามึงเห็นไหมมันโดนล้อว่าอะไรวะ Dead Space ไม่ใช่
อืมอืม
Dead Space Dead Space
เดี๋ยวสเปซ ชายผู้นี้คงยังไม่ได้ไปซื้อนมสินะ เขาตัดสินใจที่จะไม่ไปซื้อนม
อืม
แล้วเดี๋ยวผมขอช่องขอลิงก์ช่องหน่อยเดี๋ยวผมเอาไปอ่านคอมเมนต์
โอ้ไม่มีคอมเมนต์หรอกไอ้เหี้ยช่องกูเนี่ยจะมีไม่มี
เออ มีเฮ้ยผมเพิ่งรู้ว่าผมติดตามช่องจีรวุฒิ
อ่ากูส่ง stream มันในโต๊ะเหลี่ยมดีว่ะ
อุ้ย พี่ฉันเพิ่งรู้
อะไร
ช็อต ช็อตของไอ้ภูมิยอดวิวมัน40,000เลยด้วยวะ
เออไง
เนี่ย
แม่งทำช็อตแล้วแม่งลุ่งไอ้เหี้ยเพราะว่าแม่งใส่แฮชแท็กแฮชแท็กนู่นแฮชแท็กนี่พวกกูไม่ใส่ไง อ่าเดี๋ยวกูส่งไปในโต๊ะเหลี่ยมละ
ก็ อ่าโอเค
ชอบรูปปกไว้รูปปกอย่างเหี้ยเลย
เออเดี๋ยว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 คุยเรื่องรูปปกเฮียอยู่แม่ง หมาหมากูมันจะดังเลย ตัวช่องเลย
หมามึงดังเว้ย หมามึงดังไม่ต้องพูดมาก
ไหนมันส่งไปไหน มันส่งไปไหนไอจี
โต๊ะเหลี่ยมไงไอไอจีโต๊ะเหลี่ยมอะ
ไอจีต้นเหลี่ยมด้วยว้าว
<laughs>
ว้าวเลยนะเชื่อได้เลย
อะ เอาแต่เอาจริงครับเกมปีหน้าที่อยากเล่นนี่ก็เยอะชิบหายเลยนะกูอะ
นี่คุณ เออมันโอ้ยอะมันเยอะอะเอาจริงรู้สึกเป็นปีมันเป็นปีทองเลยนะ
อืม
มันปีทองแห่ง
มันเหมือน 2016 อีกครั้งเออมันยุคทองอีกครั้งหนึ่งอะหลังจากที่เราอยู่ในยุคโวกอะ
โย่คุณเคยเห็นนักฆ่าสีดำหรือเปล่า
ไอ้เหี้ย กูโกรธอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ป่ะกูโกรธก็คือพระเอก Assassin's Creed อะ Ezio Auditore da Firenze น่ะมันไม่อยู่ในเกมภาค Shadow Assassin's Creed เว้ย คือปกติมันมีให้เล่นด้วยมันมีให้เล่นมันเหมือนมันเป็น skin เว้ยแล้วแบบว่าเออมันจะมี skin ตัวอื่นอ่ะแบบอะไรวะ Assassin ไอตัวใน Valhalla ก็มี Origins ก็มี พวกนั้นอ่ะมีหมดเลย Black Flag ก็มีแต่มันไม่มี พระเอกคนแรกอ่ะแล้วก็ Ezio อ่ะ มันไม่มี Ezio Auditore da Firenze ได้ยังไงวะไม่เข้าใจจริง
ผมต้องพูดครบ
ต้องชื่อพูดต้องพูดต้องพูดชื่อเต็ม โก้โก้มึงลองพิมพ์ในแชทได้ปะ เดี๋ยวกูให้
อ่าได้ได้ได้
มึงเป็นแอดมิน
ดี
แอดมินแอดมินดีอ่าดีเอ้ยเฮียอันดับหนึ่งในดวงใจ นี่
ระดับหนึ่งในเป็นเสีย
นี่ให้เป็นนี่เลย standard ก็พอ
แล้วเนี่ยพวกกูเพิ่งเห็น
standard อันนี้ลูก
อะไรอะไรนะปกคุย I have to ไลที่แอคคีติด
ชื่อใส่คีไอคีตุดตุด ทำไมวะมันแย่ตรงไหนอะ ดีจะตายอะ
เนี่ยมันก็เอาเราคุยกันเรื่องอะไรเราจะคุยกันเรื่องง่ายๆอะไรเกม
ทำไมคนดูมันมาสามคนเลยวะ What the fuck
ถามก็แล้ว คุยในกลุ่มแหละแล้วเนี่ยถ้าแบบเอาคุยง่ายๆเอาขึ้นรูป
ในกลุ่มเราละ
Pragmata ขึ้นมาเลย Pragmata มีรูปปะ
อ่าได้ได้ได้เดี๋ยวขึ้นรูปให้
เพราะว่าน่าจะเป็นเกมที่คุยง่ายสุดแล้วล่ะในหมวดหมู่ที่เราจะคุยกันสองคน
เพราะว่าเราเล่นเราเล่นกันแล้วเราเล่นกันแล้ว
แล้วเออได้อันดับแล้วด้วย
เล่นตัว demo นะเล่นตัว demo เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงใจเย็นใจเย็นกูขอเอารูปลงมาก่อน Save image as อะแป๊บนึงคุยเรื่องเกมนะครับอะเรามาที่หัวข้อแรกกันดีกว่าเดี๋ยวแป๊บนึงก่อนจะเพิ่มหัวข้อ
อืม
กูใส่เทคก่อนว่าหัวข้อจะพูดคือเรื่องเฮียอะไรกัน อุ้ยลืมเปลี่ยนภาษา นะหัวข้อนะครับ แล้วก็ใส่รูปภาพ เก็บ โอ้ยเลยอีกแล้วกูเป็นไรวะ โอเค Pragmata นะครับผม หัวข้อเรื่องแรกเราจะพูดนะครับคือเรื่องเกม Pragmata มีอะไรจะพูดไหม
เออไม่ได้ตามเอ้ยมันไม่เชิงไม่ได้ตามขนาดหรอกแต่ว่ามันก็เคยเห็นผ่านๆแต่ ส่วนตัวตอนแรกอะนึกว่าเกมมันจะยากก็คือมันมี hack มันมี ยิงแต่ตอนเล่น demo แล้วรู้สึกว่ามันน่าสนใจนะรู้สึก เออ
อ่า กูก็ไปเล่นตั้งแต่ในงาน
เออ
Thailand Game Show แล้วก็ โคตรชอบอะ แล้วแบบคือ มันไม่รู้อะมันเป็น gameplay ที่มึงกับกูไม่เคยเจอกันมาก่อน
เออมันไม่เคยเลยนะ
มัน มันจะเป็น Watch Dog มันก็ไม่ใช่
โอ้ Watch Dogs Watch Dogs มันเอ้ยพูดไม่ได้ Watch Dogs ไม่ได้เล่นมันผ่านเลย
Watch Dogs มันก็แค่แบบกดทีเดียวอะแล้วก็มันก็ hack เราก็หยิบปืนมายิงได้อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้า Pragmata เรา hack ระหว่างยิงแต่ Watch Dogs คือเรา hack ก่อนแล้วค่อยยิงเว้ย
อืมอืม
มันไม่เหมือนกันแต่อีกอย่างหนึ่งที่ต้องชม Pragmata นะคือ ไม่ไม่ไม่ใช่ไม่ไม่ชอบชม Pragmata ต้องชม Capcom เว้ยที่ใช้ RE Engine เพราะว่า มัน perfect ในทุกด้านเลยเว้ยทั้งงานศิลป์ ภาพกราฟิกที่บังคับเปิดเล ไม่บังคับเปิดเลยหรอกกูเนี่ยเปิดเลแทนแล้วก็แบบโอ้ภาพมันสวยชิบหายเลยสเปคผมก็นะ4060นะก็ไม่ได้แรงมากหรอกแต่แบบมันเล่น Pragmata แบบเปิดเล กราฟิกปรับสุดหมดก็เกิน 60 เฟรมอะ
หกศูนย์ศูนย์ หกศูนย์แล็ปท็อป
หกเออใช่4060แล็ปท็อปใช่
ผมบอกได้
ต้องบอกต้องบอกไม่งั้นเดี๋ยวโดด
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวแล้วมันก็ยังลื่นเท่าที่ดูสัมผัสไปมันมีหน่วงแหละแต่ว่ามันไม่ได้ติดขนาดนั้นแต่อันนี้คือไม่มั่นใจว่าฉากมันกว้างแค่ไหนอะไรยังไงก็เลย ยังไม่แต่ว่าออปติไมซ์ส่วนูตัวมันดูดีเลย
เท่าที่ด เท่าที่ดูตัวอย่างอะตัวอย่างล่าสุดอะไม่ไม่ไม่ใช่ล่าสุดหรอกตัวอย่างในงาน Game Awards อะ map กว้างใช้ได้เลย
อืม
กว้างแบบกว้างสุดๆเลยเว้ย คือยังไงก็ยังไงก็ต้องมี frame drop แน่นอนอะอาจจะต้องปรับเป็นแบบแค่ medium อะไรอย่างนี้เนี่ยแต่เอาจริงป่ะแค่ medium ก็สวยแล้วอะ <laughs> มึงไม่ต้องปรับเอาตรง ultra อะไรหรอก medium ก็สวยแล้ว มีอะไรจะเสริมไหมครับคุณก็อ๋อคุณ speedrun ด้วยนี่
โอ้ย speedrun ตอนนี้น่าจะ drop ลงมาแล้ว
<laughs> drop ลงมาเยอะเลย
เอออันนั้นใช้เมาส์ใช้เมาส์
ตอนแรกเท่าไหร่วะแปดนาทีกูกูกูเห็นคนเดเล่น demo ล่าสุดอะ speedrun เหลือห้านาทีอะ speedrun ยังไงวะเหลือห้านาที
วันโอเค แล้วมันทำได้มันทำได้มันมีเทคนิคอยู่
มันต้องแบบวิ่งอย่างเดียว รีบพงรีบ hack จำ pattern ในการ hack ให้ได้ว่าว่า pattern แม่งเหมือนกันทุกอันเลยกูไปดูมาแล้ว เออ
แต่เออเออไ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 องานหนึ่งตอนนี้เห็นรู้สึกยังรู้สึกแบบมันตักหงิดตังหงิดอยู่คือ
มีอะไรอีกบ้างวะ
hack ด้วยเมาส์
อ๋อเออ hack ได้มาว่าจะมีปัญหาอยู่ อันนี้ค่อนข้างเห็นด้วย
รู้สึก hack ยาก hack ยากมาก
ถ้าใช้จอยมันจะง่ายนะเว้ยใช้จอยมันจะแบบมันจะ flow ไปเลยอะมันจะลื่นไปเลย
อืม มันใช้จอยมันใช้แค่นี่ไงมันใช้ตัวปุ่ม control ไอ้ปุ่มอะไรวะ
อืมปุ่ม
A
A
A สี่เหลี่ยมสามเหลี่ยม
Q
X Y อะไร
เออ
มันเลยง่าย
ใช่
เอ่อส่วนตัวรู้สึกว่าเกมนี้ถ้าอยากจะเล่นเล่นด้วยเมาส์ได้ไหมเล่นได้แต่ โหความยากให้ ให้อยู่ระดับหนึ่ง คือคุณต้องเล็งด้วยไม่พอคุณต้องมานั่งเลื่อนเมาส์
แต่ว่า
hack ด้วย
อ่าใช่ใช่แต่ว่าขอเสริมนิดนึงก็คือ ไอ้ที่เราเล่นนะโก้เป็นความยากระดับปกตินะเว้ยมันยังไม่ยากสุดไงมันยังเป็นเวอร์ชันปกติอยู่ต้องรอดูในอนาคตต่อไป แต่เท่าที่ดูก็น่าจะยากแหละแบบนี้แหละไม่ได้แบบว่าเวอร์วังเหมือนแบบอะไรวะเหมือนไอเหมือน RE นั่นน่ะ เหมือนอะไรวะ เหมือนเกมนั้นน่ะลืมชื่อแล้วชิบหายแล้ว อันนึงนะโก้ขอเวลาแป๊บ
เกมอะไรเกมอะไรจะเปิดเดทแอร์ดิ
มันหนึ่งกู ไอ้นั่นน่ะ ไม่ไม่ไม่ใช่ของ Capcom อะ เออของ Capcom วะไม่ใช่ใช่วะ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ของ Capcom อะ คือถ้าความยากอะกูมองว่าตอนนี้มันเป็น standard เลยที่เราเล่นกันนะนะที่เราเล่นใน demo อะน่าจะเป็นตัวแบบปกติปกติอะ เลยเลยกูเลยไม่รู้สึกว่า มันยากขนาดนั้น อะแล้วกูพูดอะไรของกูวะ
เข้าใจ
กูจะพูดอะไรวะโก
อะไร คุณเป็นอะไร
กูจะพูดเรื่องอะไรวะ กูเป็นอะไรอะ
เราคุยเรื่อง Pragmata อยู่แล้วคุณพูดถึงระบบการความยากเออ
อ๋อเราความยากว่าเออใน demo ที่เราเล่นน่ะน่าจะเป็น ความยากระดับปกติเออ
อ่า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 
เสียงใน stream ดังแบบว่าวะเดี๋ยวกูขอเช็คก่อนแป๊บหนึ่งเผื่อมันเสียงดังไปคนดูจะแบบเอ้ยเฮียดังดังไปแล้วมันอยู่เลยคุย
โอ้ยเรียกพูดดังเลยพูดเจียวจ้าวเจียวจ้าวจ๊อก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 
โอเคเสียงปกติดีไม่ดีไม่แย่ ถือว่าโอเค อ่ามีอะไรที่ต้องพูดไหมเดี๋ยวกันเนื้อเรื่องไหม
ในเรื่องเหรอ
มึงว่าเนื้อเรื่องมันจะออกมาดีหรือ dark
เอ ออันนี้ต้องให้พีเลยว่ะเดี๋ยว อันนี้ไม่ได้ติดตามเออ
อ๋อต้องให้กูเพราะว่าเออกูกูติดตามนี่อยู่ถ้าเนื้อเรื่องอะกู โหเป็นกูกูน่าจะให้แบบจบไม่สวยว่ะ คือน้องน่าจะตายอะกู
เออ อืม
พูดคำนี้ได้เลยอะคือน้องน่าจะตุยอะ
คิดอยู่
ไม่น้องน่าจะตุยไม่ก็ไม่กลับไม่ไม่กลับบ้านไม่ไม่กลับดาวโลกเพราะว่า ไอสถานที่ที่มันเกิดขึ้นอะคือมันเกิดขึ้นในดวงจันทร์ไง น้องน่าจะแบบอยู่บนสถานีดาวอวกาศแหละมั้งก็ไม่ได้แบบว่าไอ้นี่แหละไม่ได้กลับกับพระเอก เนื้อเรื่องน่าจะนั่นน่ะจบ
คือนี่มันหาทางกลับบ้านใช่ไหม ในเรื่องมัน
ใช่พระเอกพระเอกมันเป็นหน่วยสำรวจเว้ยแบบว่ามามาดูว่าเออทำไมสถานีมันแบบ
เออ
มันมันขัดข้องมากับเพื่อนด้วยแต่ทีนี้ก็คือเกิดเหตุการณ์แผ่นดินไหวสักอย่างหนึ่งบนดวงจันทร์น่ะมั้ง เลยพลัดตกลงไปหาเลยเลยหลง แล้วก็มาเจอน้อง แล้วพระเอกก็คือหาทางติดต่อดาวโลกว่าเออเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมารับกูที่ช่วยกูหน่อย